ถอ,อนวิทย์อำนาจของมันจะได้จะเรียกว่าอินอินล,ลิมิเนตอินลิมิเนตในที่สุดต่อเมื่อเป็นพระอรหรันต์คนธรรมดาสามารถไม่ห้ามไม่ไม่สามารถจะห้ามอำนาจสัญชาตญาณหรือเพิกถอนอำนาจสัญชาตญาณ กขาทาได้แต่เพียงควบคุมหรือซับดิเมตเปลี่ยนแปลงให้ไปเป็นเรื่องของดีเป็นเป็นไปในทางดีเสียในที่สุดเมื่อเป็นพระหานก็จะถึงกับว่าถอนได้หมดมีความหมายเท่ากับพระบาลีว่าอัศมิมานัสวินยเยอ,อเอตังเวปรมังสุข,ขังถอ,อนอัศมิมานาจได้เป็นสุขอย่างยิ่งเนอ เนี่ยขอให้จับใจความสั้นๆโดูสังเขตแต่ทั้งหมดว่าชีวิตหรือสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณติดมาติดมาด้วยเสร็จนี่เราก็ไม่สามารถจะเพิกถอนมันได้ถ้าเรายังเป็นคนธรรมดา แล้วเราจะควบคุมดูแลอยาให้มันเปิดเกิดเป็นพิษเป็นไฟขึ้นมาเอามาใช้ในทางให้เป็นประโยชน์เหมือนกับสัตว์อันดุร้ายเช่นช้างเช่นควายามีกำลังเนี่ยลอยไปตามเรื่องก็เป็นอันตรายแต่เอามาควบคุมให้ได้แล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ให้ได้มันก็ไม่เป็นอันตรายมันกับไ,ได้ประโยชน์ อย่างนี้เราเรียกว่าเราเปลี่ยนกระแส <c oughs> การเป็นไปของมันมาสู่ทางที่เป็นประโยชน์แทนที่จะปล่อยไว้ตามธรรมชาติเดิมแล้วก็เป็นอันตรายเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณน,นั่นน่ะมันเป็นอย่างนี้ถ้าวควบคุมไม่ได้มันก็เป็นอันตรายถ้าวควบคุมได้มันก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าสามารถถอนได้หมดจดสิ้นเชิงมันก็หมดปัญหาคือเป็นพระอระหรั <c oughs> นต์ยกอกจ้ำคำว่าสัญชาติตยานสัญชาต,ตยานเพราะว่าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ประจำมาในในสิ่งที่มีชีวิตสิ่งที่มีชีวิตทุกระดับเลยชีวิตเป็นมนุษย์เป็นคนก็ได้ชีวิตเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ชีวิตเป็นต้นไม้ก็ได้ มันมีความรู้สึกตามสัญชาตญาณคือเกิดได้เองไม่ต้องสอนติดมาในตัวเพราะว่าธรรมชาติใส่มาให้เสร็จถ้าเขาเชื่อพระเจ้าเขาก็ว่าพระเจ้าใส่มาให้เสร็จในชีวิตสัญชาตญาณนะหรือถ้าเชื่อผีสางเทวดาอย่างที่ชาวว่านจะพูดกันก็ผีมันใส่มาให้เสร็จ ความรู้สึกที่เป็นสัญชาตญาณมันมันมีอยู่ในชีวิตมาแล้วยกตัวอย่างเช่นสัญชาตญาณแห่งการสืบพันธุ์เป็นสิ่งที่มีใส่มาเป็นสิ่งที่ใส่ามาในชีวิตเสร็จแล้วพอชีวิตนั้นโตถึงขนาดก็รู้จักการสืบพันธุ์เอง โดยไม่ต้องมีใครสอนอเช่นเราเด็กๆหญิงชายไปปล่อยไว้ายตีเกาะที่ไม่มีใครสอนพอมันโตขึ้นมาถึงระดับมันก็ทำการสืบพันธุ์กันได้เองโดยไม่ต้องมีใครสอนอความรู้สึกที่เกิดได้เองอย่างนี้เรียกว่าสัญชาตญาณหรือว่าเด็กเล็กๆถ้ามีเรื่องไม่โกรธมันกโกรธเป็นเองเป็นสัญชาตญาณ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองจะียกอย่างนี้ก็ได้แต่เป็นภาษาไทยมันก็ยืดยาวยุ่งยากโดยขอเียกในคำบาลีที่เขาใช้เรียกกันอยู่แล้วว่าสัญชาตญาณสังแปลว,ว่าเองชาติแปลว,ว่าเกิดญาณแปลว,ว่าความรู้หรือความรู้สึกความรู้สึกที่เกิดเอง <c oughs> สัตว์เดรัจฉานก็มีความรู้สึกประเภทที่เกิดได้เองแม้แต่ต้นไม้ต้นไม้ ก็มีความรู้สึกที่จะสืบพันธุ์แต่ว่าเราไม่ได้เรียนพูดแล้วก็จะเชื่อยากถ้าเรียนเรื่องต้นไม้ให้ละเอียดละออก็จะรู้ว่าต้นไม้นี้พอจเจริญเติบโตถึงเขตที่จะสืบพันธุ์มันก็ออกดอกมามีการสอนทั้งตัวผู้และตัวเมียดิ้นรนเพื่อการสืบพันธุ์ดิ้นรนเพื่อให้ธรรมชาติ ทมให้เกิดการสืบพันธุ์เป็นไฮมอสไฮมะแรงมาบินไปบินมาอ่าล่อมาแรงให้บินไปบินมาทุกกล้าวเกสรใเสนเกสรมันผสมกันเป็นความต้องการอย่างยิ่งและคงจะเป็นความรู้สึกเอที่พอใจอย่างยิ่งด้วยเหมือนกันเหมือนกับการสืบพันธุ์ของสัตว์เดชะชานหรือคนเรา ม่รู้ว่าจะคร่าวๆเพียงท่าวนี้ก่อนว่าสัญชาตยาณคือสิ่งที่เกิดได้เองในชีวิตที่สำคัญที่สุดก็เพราะว่าชีวิตหรือร่างกายร่างกายเนี่ยเขามันสร้างอวัยวะสำหรับการสืบพันธุ์มาด้วยเสร็จความรู้สึกเกิดจากตอมแปลนระบบประสาทหรืออวัยวะนั้นๆจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่สมควร เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาก็เริ่มใฝ่รู้รู้ถึงรู้ดดเองถึงที่สุดเพราะอำนาจของสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณเนี่ยดูดูให้ดีดูให้ดีว่ามันมีอำนาจเท่าไหร่ป็นสัญชาตญาณในการสืบพันุ์ของหญิงและชายเนี่ยมันมีอำนาจเท่าไหร่ถ้าควบคุมไม่ได้มันเกิดความวินาศเท่าไรถ้าควบคุมไม่ได้ ถ้าควบคุมได้มันก็เป็นผลดีหรือปลอดภัยไปเิถ้าเพิกถอนเสียได้มันก็หมดปัญหาเลยนั่นสัญชาตญาณมีอยู่ในชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เองในชีวิตเพราะสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเนี่ยธรรมชาติได้ใสมาให้เสร็จสำหรับมีสัญชาตญาณ จะเรียกว่ากฎของอิทัพปัจเจตาก็ได้แต่ต้องลึกไปถึงส่วนที่ว่ามันสร้างมาพร้อมปรุงแต่งมาพร้อมแล้วก็ปรุงแต่งมาตามลำดับตามลำดับตามลำดับถึงวันที่เป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่ก็มีความคิดและมีการกระทำเช่นนี้ได้เองโดยอำนาจของสัญชาตญาณน,นั่น น่าเข้าใจว่าวามมาเพียงเท่านี้ก็พอจะรู้จากความหมายของคำว่าสัญชาตญาณหได้พอสมควรแล้วเราก็จะได้พูดกันให้ละเอียดยิ่งขึ้นไปตามลำดับแต่ในวันนี้วันแรกนี่ต้องการให้สนใจว่าไอ้เรื่องสัญชาติญาณน,นี่เป็นสิ่งนะ้เป็นเรื่องที่ต้องรู้เพราะว่ามันทำให้เกิดความทุกข แต่มันมีมาแล้วในชีวิตชนิดที่เอาออกไม่ได้ได้แต่มาต่อสู้กันทีนี้วิธีที่จะควบคุมและจะต่อสู้กันก็คือเรื่องธรรมะนั่นเองธรรมะทั้งหมดในพระพุทธศาสนานั่นเองสรุปเลือเพียงศีลสมาธิปัญญาก็ได้ว่าธรรมะนี่ก็เพื่อจะควบคุมต่อสู้ หรือว่าจะป้องกันการกระทําอันเลวร้ายของสัญชาตยานไปอย่างได้มันก็เลยเป็นคู่กันกับธรรมะสัญชาตยานมีมาให้ตามธรรมชาติแลจะควบคุมได้อย่างไรก็ควบคุมได้จากการมีธรรมะนี่พระพุทธเจ้าตัสรู้สิ่งนี้เป็นระบบขึ้นมาว่าประพฤติปฏิบัติอย่างไรกิเลสจึงจะไม่เกิดหรือว่ากิเลสจะหมดสิ้นไปเนี ท่านไม่ได้ใช้คำว่าควบคุมสัญชาตญาณท่านกลับไปใช้คำว่ากิเลสทินี้บรรดากิเลสทั้งหลายนี่มันมาจากกิเลสแม่คืออวิชชาในข้อที่ว่าไม่รู้ตามที่เป็นจริงแล้วมันก็รู้ผิด,ผดว่ามีตัวตนมีตัวตน มันอัตมิมาณกลางองคัญว่าตนเนี่ยมันก็มีอยู่ในชีวิตทุกชีวิตชีวิตคนก็ได้ชีวิตสัตว์ก็ได้ชีวิตต้นไม้ก็ได้เมื่อมีความสําคัญว่าตนมันก็ต้องป้องกันตนมันก็ต้องต่อสู้มันอยากจะมีชีวิตยังมันไม่อยากจะสูญเสียตนไปดังนั้นมันจึงมีอะไรอะไรที่เกิดขึ้นอีกมากมายมาจากไอ้สัญชาตญาณมูลฐานคือ ความสำคัญว่ามีตัวตน,นอย่าลืมว่าตมาถือว่าในพุทธศาสนาเรานี่มีเพียงสัญชตาตญาณหนึ่งเดียวคือความสำคัญว่ามีตัวตนหรือเป็นตัวตนแต่คำว่าสัญชาตญาณในตำราชีวิทยาทางวิทยาศาสตร์เขาแจก,กไว้มากเ็าก,ก็มองไปทีละง่ายละง่ายละง่ละง่จนเป็นคนละเรื่องแต่เราชาวพุทธนี่จะมองว่าทั้งหมดนั้นมาจากเรื่องเดียวคือมาจาก อัจฉริมนะกความเข้าใจสําคัญว่ามีตัวตนทุกอย่างมันก็จะเนื่องอยู่กับความสําคัญว่ามีตัวตนเกิดเป็นไนจะเรียกว่าลูกน้องสัญญาสัญชาติสัตญาลูกน้องมากกว่าเราศึกษาแต่เพียงสัญชาติยานที่เป็นประธานคือสัญชาติยานว่ามีตัวตนก็พอแล้วก็แยกออกไปเป็นกี่สายกี่สายก็ได้ค่อยว่ากันวันหลัง วันนี้จะพูดให้รัจเรื่องว่ามันมีสัญชาตญาณประจำอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าชีวิตในลักษณะอย่างนี้ถ้าเราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องเป็นทุกข์เจะเป็นทุกข์อย่างยิ่งถึงกับวินาศไปเลยจึง่าพูดกันบ้างเราพูดกันในขอบเขตของพุทธศาสนาโดยไม่ต้องใช้คำว่าสัญชาตญาณแล้วก็พูดกันามมากแล้ว ทีนี้ก็จะปรับให้เข้ากันกับคำคำนี้เพราะเป็นคำสากลในการศึกษาแบบสากลศึกษาชีววิทยาหลายๆแขนงแล้วก็มีแขนงที่สําคัญก็เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าสัญชาติญาณ <c oughs> ที่เริ่มต้นอทีนี้ก <c oughs> ็จะเริ่มต้นปัญหาของมนุษย์ เราเป็นมนุษย์นี่มันอยู่ในสภาพที่จำยอมต้องเป็นจำยอมต้องเป็นนี่เป็นเป็นความจริงอันหนึ่งซึ่งทุกคนจะต้องมองให้เห็นนะที่ว่าจำยอมจำยอมนั่นนะก็หมายความว่าเราไม่ได้ต้องการจะเกิดมานี่เราไม่ได้ต้องการจะเกิดมา แต่ว่ามีการกระทำการปรุงแต่งอย่างอื่นทำ